ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วเหมือนกันนะครับผมอยู่ตรงที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถ้าใครมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็จะเจอวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับผม เยอะมากนะครับผม ห้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน นะครับผมอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีอีกสถานที่หนึ่ง สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้ว บอก จะมี พระนาคปกนะครับผม เยอะมากเลยตรงนี้อยากได้อันนี้อะไรเรียนอะไรวะ
พี่นะชวนเขาไปเมื่อกี้
อันนี้เหรียญ รุ่นอะไรคงกระพัน คงกระพันบูชาเท่าไหร่ ทองแดงเหรอเนี่ยอ๋อ คงกระพันทองแดงเจ็ดร้อย ใบพาย หกพันนะเนี่ย หกพันหรือสองพันหกพัน ใบพายหกพันนะครับผม โอ้โหวัตถุมงคลเยอะมากนะครับมีแต่องค์ที่สวยทั้งนั้นนะครับหลวงปู่แผ้วนะครับ เนี่ยอยู่ที่ความศรัทธานะครับผม ศรัทธาได้ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับ มาเช่าได้นะครับผม อยู่ที่เราศรัทธานะครับ หลวงปู่แผ้วอายุเก้าสิบเก้าปี แต่ง อยากได้สักองค์นะองค์ละเก้าร้อยบาทนะ แต่ว่าผมมีเยอะแล้วนะครับผม อยู่ฝั่งนี้ก็มีนะครับผมนางกวักนะครับ อันนี้จะเป็นภาพปิดตานะครับผม สามร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงปู่แผ้วนะครับผม เนื้อผงนะครับ วัตถุมงคลจะมีสองสามที่นะครับผมอยู่ด้านในกับอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้สามหมื่นบาท สี่พันบาทนะครับผม คงกระพัน อันนี้ชนะมารนะครับผม เหรียญนี้ สวยงามมากนะครับ มาเช่าได้นะครับผมสี่หมื่นก็มีนะเหรอ พากิ่งนี้สี่หมื่น สองพัน ราคาแรงมากนะครับผม ราคาไม่ธรรมดานะ ราคาค่อนข้างแรง อยากได้ก็เอาไปได้นะครับผมบูชาได้นะครับ ราคาแรงมากครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ